สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัว เราคือเพื่อนกันนะครับผมก็เช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้ผมมีของมาแจกด้วยนะครับสำหรับ FC มาตอบคำถามกันนะครับคำถามไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปนะครับ มีทั้งหมด 2 รางวัลนะครับ ถุงละกิโลเป็นเมล็ดพันธุ์ถั่วไมยรานะครับ ไม่ใช่ไมยราบนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโปรตีนสูงมากๆครับ 19-23% เลย และมีผลวิจัยรองรับด้วยนะครับว่าเป็นถั่วที่มีผลผลิตเยอะที่สุดนะครับผมในตระกูลถั่วนะครับ 2,300 กิโลต่อ1ไร่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่นิดนะครับผมเจ้าของ Double D เคียนีน่าฟาร์มนะครับ ฟาร์มวัวหนึ่งเดียวในจังหวัดโคราชนะครับผมถ้า FC ที่จำได้นะครับ ผมเพิ่งไปรีวิวที่ฟาร์มของพี่นิดมานะครับแกจะเลี้ยงแต่วัวสายพันธุ์เคียนีน่าเป็นหลักเลยนะครับ สายพันธุ์วัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมตัวที่ใหญ่ที่สุดมีน้ำหนักถึง 1,700 กิโลเราจะมาเล่นเกมกันนะครับคำถามก็ไม่ได้ยากนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับทายอายุของผมปีนี้นะครับผมอายุเท่าไหร่นะครับไม่อยากให้พิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ อยากให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือนะครับผมอย่างเช่นว่า 20 ก็พิมพ์ว่า 20 เป็นภาษาไทยนะครับห้ามพิมพ์ตัวเลขมานะครับผม สำหรับ FC ที่ตอบถูกนะครับรบกวนนะครับผมส่งข้อมูลนะครับพร้อมแคปหน้าจอนะครับที่ตัวเองตอบถูกนะครับมาทางเพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับชื่อตามช่อง YouTube เลยนะครับผมจะเฉลยในช่วง 17 นาฬิกาของวันนี้นะครับคอมเมนต์แล้วนะครับรบกวนกลับมาดูคอมเมนต์ตัวเองด้วยว่าตอบถูกหรือไม่นะครับขอย้ำว่า 17 นาฬิกานะครับของวันนี้นะครับ เหมาะมากเลยครับผมสำหรับเอาไปปลูกให้วัวกินนะครับข้อดีของถั่วตัวนี้นะครับปลูกครั้งเดียวนะครับผมสามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีและสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับคือดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถให้วัวกินได้ทั้งต้นเลยนะครับ1กิโลก็น่าจะสักประมาณ250 บาทครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่อื่นราคายังไงนะครับยังไงก็มาร่วมสนุกกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องวัวปราบเซียนนะครับหรือว่าลูกวัวนะครับผมอายุตั้งแต่4 เดือนถึงประมาณ 8-9 เดือนครับทำไมถึงไม่ควรซื้อนะครับซึ่งวัวอายุประมาณนี้นะครับ ตอนเล็กๆนี่สวยมากครับผมแต่พอโตมานะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้แบบเข้าใจเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องมาทำความเข้าใจกับ ระดับสายเลือดวัวก่อนนะครับผมจะยกมาแค่4สายพันธุ์นะครับมีบรามันบีฟมาสเตอร์วากิวและชาโรเล่นะครับอย่างวัวบรามันนะครับผม F5 นี่ก็คือวัวบรามันเลือดร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ F1 นะครับ วัว F1 ก็คือแม่พื้นฐานของเรานะครับวัวในฟาร์มของเรานะครับ เป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้นะครับผม แต่อยากให้โครงสร้างใหญ่หน่อยนะครับนำมาผสมกับวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับจะเป็นการทับตัวก็ได้นะครับผมแต่ต้องเป็นบราห์มันเลือดร้อยของจริงนะครับ หรือว่าผสมหลอดก็ได้นะครับผมลูกที่ออกมานะครับจะเป็นสายเลือด 50% นะครับแล้วก็นำตัวนี้แหละครับผมถ้าเป็นตัวเมียนะครับสายเลือด 50% มาผสมอีกทีนะครับกับบราห์มันเลือดร้อยนะครับก็จะได้เป็นเลือด 75% ครับเป็นบราห์มัน F2 พอเป็น F2 เลือด 75% แล้วมาบวกกับบราห์มันเลือดร้อยอีกก็จะเป็น F3 นะครับเลือดก็จะอยู่ที่ 87.5% นะครับก็จะเป็นวัว F3 ครับ แล้วก็นำวัว F3 เนี่ยแหละครับผมมาผสมกับวัวบราห์มันเลือดร้อยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็น F4 นะครับ เลือดอยู่ที่ 93.7% นะครับและก็เอาตัวบราห์มัน F4 เนี่ยแหละครับมาผสมกับเลือดร้อยอีกทีนะครับก็จะเป็น F5 นะครับก็จะเป็นเลือดร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าขบวนการนี้นะครับผม กว่าจะมาถึงเลือดร้อยนะครับถ้าเราบีดเองนะครับผมใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับและอย่างวัวบีฟมาสเตอร์นะครับ วัวบีฟมาสเตอร์ก็ใช้โคพื้นเมืองของเรานะครับหรือว่าวัวแม่พันธุ์ของเรานะครับมาผสมกับเลือดร้อยก็จะเป็น C1 50% แล้วก็ C1 นะครับผมมาผสมกับเลือดร้อยอีกที ก็จะเป็น C2 เลือด 75% และนำตัว C2 นะครับผมมาผสมกับ เลือดร้อยนะครับก็จะเป็น C3 นะครับเลือด 87.5% นะครับและก็นำตัว C3 นะครับเลือด 87.5% นะครับ มาผสมกับ เลือดร้อยอีกทีหนึ่งก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งครับวากิวครับ โคพื้นเมืองครับผมผสมกับวากิวเลือดร้อยนะครับ ก็จะได้เลือด 50% เรียกว่า F1 นะครับ คล้ายๆกับวัวบราห์มันเลยนะครับ แล้วก็เอาตัว 50% นะครับผมมาผสมกับเลือดร้อยอีกทีครับ ก็จะได้เลือด 75% นะครับเป็น F2 เอาตัว F2 นะครับมาผสมกับเลือดร้อย ก็จะได้เลือด 87.5% ครับเป็น F3 เอา F3 มาผสมกับเลือดร้อยอีกที ก็จะได้ 93.75% ครับเป็น F4 นะครับ แล้วเอา F4 นะครับมาผสมกับเลือดร้อยนะครับ ก็จะได้ 96.5% นะครับ จะเป็น F5 นะครับสำหรับวากิวนะครับผมถ้าผสมจากโคพื้นเมืองแบบนี้นะครับจะไม่ได้เลือดร้อยนะครับคือเต็มที่อยู่ที่ 96.8% นะครับ คือ F5 นะส่วนวัวชาโรเล่นะครับอันนี้เป็นความคิดของผมส่วนตัวนะครับควรเลี้ยงอยู่ที่เลือด 75% พอนะครับ เหมาะกับในไทยเรานะครับผม เหมาะมากเลยแหละอันนี้คือผลวิจัยจากกรมปศุสัตว์เลยนะครับ ถ้าเลือดสูงกว่านี้นะครับผม อาจจะเลี้ยงยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจในการเลี้ยงผมมองว่า ไม่เหมาะเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่เลี้ยงวัวเก่งอยู่แล้วก็สามารถเลี้ยงได้นะครับแต่สำหรับแบบเกษตรกรทั่วไปเลยไม่ควรเลี้ยงเลือดเกิน 75 นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแบบหอบบ้างอะไรบ้างนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น heat stroke ได้นะครับเท่าที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมครับผมที่ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าสายเลือดวัวนี่สำคัญมากเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นโคพื้นเมืองนะครับผสมกับวัวเลือดร้อยนะครับผมพอเขาออกมานะครับช่วงแรกๆนะครับ วัวจะสวยจริงๆครับสวยมากครับ อยากให้จินตนาการเหมือนลูกหมานะครับ ลูกหมาบ้านกับลูกหมาพันธุ์นะครับผม ตอนออกมาเล็กๆนะครับ สวยเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับขนฟูๆนะครับผม พอเขาเริ่มโตมานะครับ รูปร่างเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นไปตามทางพันธุกรรมของเขานะครับ ใช่ไหมครับ อย่างกับวัวเลือดที่สูงกว่านะครับ เขาก็จะออกมาตามพันธุกรรมของเขานะครับ ส่วนวัวที่แบบผสมกับโคพื้นเมืองนะครับ เขาอาจจะกลายไปทางแม่เขาก็ได้นะครับ ผม หรือไปฝั่งพ่อก็ได้นะครับสำหรับแม่วัวบางตัวก็อาจจะจ่ายลูกดีนะครับ เกินแม่ก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ ผม ก็ตามสายเลือดนั่นแหละครับ ยิ่งสายเลือดสูงนะครับ ผมก็จะยิ่งจ่ายลูกสวยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ติดเรื่องสายเลือดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มองเรื่องการพัฒนาวัวการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ผมมองว่าสำคัญมากในเรื่องนี้นะครับ ผมดูแม่พันธุ์ให้ออกนะครับ ว่าสายเลือดประมาณไหนนะครับ หรือว่าหาฟาร์มนะครับ ผมที่แบบยืนยันให้กับเราได้ว่าวัวตัวนี้สายเลือดประมาณนี้นะครับ ผมมันจะสามารถการันตีได้ว่าวัวตัวนี้ในอนาคตต้องสวยแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเล็กๆ โอ้โห อย่างสวยเลย พอมาเรื่อยๆนะครับ ผมได้ประมาณสักปี2เดือน ปี3เดือนนี้เริ่มแล้ว เริ่มไม่สวยแล้ว ใช่ไหมครับ ผมว่า FC หลายๆท่านน่าจะเจอกันนะครับ ผมเคยเจอกระแสนะครับ ว่าซื้อวัวเนี่ยตั้งแต่รุ่นน้อยๆนะครับ ผม 7-8 เดือนเนี่ยพอเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ จากวัวสวยๆเนี่ยบางทีก็อาจจะกลายเป็นวัวแบบไทยเลยวัวไทยกระโดนเนี่ยแหละครับ ผมอะไรประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้คือจุดปราบเซียนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ผม FC นะครับ ที่โทรมาจองนะครับ ผมหญ้าขนของผมนะครับต้องขอบคุณจริง ๆ ครับผม ผมขายโลละ2 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ ผม ขอย้ำนะครับว่าการเลี้ยงวัวนะครับ ควรสละที่นะครับ ปลูกหญ้าไว้เยอะๆนะครับ ผม จะได้เป็นการลดต้นทุนแล้วก็สะดวกสบายต่อเราด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมเกี่ยวมือตลอดนะครับ ผม ปีนี้นะครับ ผมไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับเป็นการลดต้นทุนของผมเองนะครับ ส่วนวัวกินอาหารก็เป็นวัวขุนนะครับ แค่นี้เลยขอบคุณมากครับ